ตราบใดที่คุณยังหายใจ คุณยังมีพลังที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่าให้ความผิดพลาดเมื่อวาน มาขโมยโอกาสของวันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดประกายความคิด พื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ เราจะมานั่งคุยกันด้วยหัวใจ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แค่ใช้เวลาไปกับความคิด ความรู้สึก และเรื่องราวที่อาจช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและตัวเองได้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนอาจเคยมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันคือรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมั่นคง นั่นคือการยอมรับตัวเอง การเข้าใจผู้อื่น และการหาสมดุลในชีวิต ลองฟังดูนะครับ บางทีวันนี้อาจเป็นวันที่คุณได้เริ่มต้นมองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น 1. การยอมรับตัวเอง จุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง เราทุกคนต่างมีบาดแผลในอดีต บางแผลเห็นได้ชัด บางแผลซ่อนอยู่ในใจ แต่ไม่ว่าใครก็ไม่เคยเดินทางมาโดยไม่มีร่องรอยอะไรเลย คำถามคือ เรามองบาดแผลเหล่านั้นยังไง บางคนเลือกที่จะปกปิดมันเหมือนสิ่งน่าอาย บางคนโทษโชคชะตาว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่บางคนเลือกที่จะยอมรับมันว่า ใช่ มันคือส่วนหนึ่งของฉัน และมันสอนอะไรบางอย่างให้ฉันเติบโต ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งครับ ครั้งหนึ่ง ผมเคยอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ชอบตัวเองเลยจริงๆ เพราะผมผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองอยู่บ่อยๆ เรื่องเล็กๆ อย่างพรุ่งนี้จะตื่นเช้า หรือจะออกกำลังกาย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ พอผิดซ้ำๆเข้าก็รู้สึกว่าเราไม่น่าเชื่อถือเลย เหมือนเป็นเพื่อนที่ผิดนัดตลอดเวลา และความรู้สึกนี้มันกัดกินใจครับ มันทำให้เราหมดศรัทธาในตัวเองไปทีละนิด คุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหม เหมือนเรารู้ว่าอะไรควรทำ แต่กลับทำไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นไม่ชอบตัวเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมตระหนักว่า การโกรธตัวเองไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลย สิ่งเดียวที่ทำได้คือ การให้อภัยตัวเอง และเริ่มใหม่ ลองคิดดูครับ ถ้าวันนี้เพื่อนสนิทคุณทำผิดพลาด คุณจะโกรธเขาไปตลอดชีวิตไหม หรือคุณจะให้อภัยเขา แล้วทำไมเวลาเป็นตัวเราเอง เรากลับไม่ให้โอกาสตัวเองบ้าง การยอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนา แต่มันคือการยอมรับว่า ฉันยังมีคุณค่า แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ผมอยากฝากคำถามนี้ให้คุณคิดดูนะครับ วันนี้คุณยังชอบตัวเองอยู่หรือเปล่า 2. บทเรียนจากม้า การสื่อสารที่แท้จริง ผมอยากเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานกับม้า ซึ่งกลายเป็นบทเรียนลึกซึ้งมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คุณรู้ไหมครับ เวลาม้ารู้สึกกลัวหรือวิตกกังวล สิ่งแรกที่มันทำคือวิ่งหนี ถ้าเราพยายามใช้กำลังบังคับมัน มันจะยิ่งต่อต้าน แต่ถ้าเราสามารถเข้าไปในใจมัน เข้าใจความรู้สึกมัน เราจะสื่อสารกับมันได้อย่างสงบ ครั้งหนึ่งผมเจอม้าตัวหนึ่งที่ดื้อสุดๆ ดึงเชือกยังไง มันก็ไม่ยอมเดิน ผมใช้แรงมากขึ้น มันก็ยิ่งแข็งขืน จนผมได้เรียนรู้ว่า ร่างกายไม่ใช่เป้าหมาย จิตใจต่างหากที่เป็นเป้าหมาย ถ้าเปลี่ยนความคิดมันได้ ร่างกายมันจะเดินตามมาเอง นี่คือบทเรียนที่ผมอยากให้คุณลองเชื่อมโยงกับชีวิตจริงครับ หลายครั้งเราอยากเปลี่ยนใครสักคน เรามักใช้แรง ใช้คำพูดกดดัน ใช้ความคาดหวังเพื่อบังคับเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะต่อต้านเหมือนม้า เพราะเราไม่ได้แตะใจเขาเลย สิ่งที่เราต้องฝึกคือ การสื่อสารอย่างอ่อนโยน ชัดเจน และเข้าใจโลกของอีกฝ่าย ผมชอบที่มีคนบอกว่า ม้าเกิดมาเพื่อวิ่งหนี มนุษย์เกิดมาเพื่อล่า เรามีสัญชาตญาณต่างกันโดยพื้นฐาน แต่เราก็ยังสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับม้าได้ เพราะเราฝึกที่จะเข้าใจโลกของเขา เช่นเดียวกันครับ ในความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ต่อให้รู้จักกันมานาน เราก็ยังต่างกันในวิธีคิด วิธีสื่อสาร แต่ถ้าเรายอมเรียนรู้และฟังให้มากกว่าพูด ความสัมพันธ์นั้นก็จะมั่นคง ผมอยากชวนคุณถามตัวเองอีกคำถามนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณฟังใครสักคน โดยไม่พยายามตัดสินหรือเถียงกลับทันที มันคือเมื่อไหร่ 3. ความสมดุลชีวิตกับ Hustle Culture ในยุคนี้มีสิ่งที่เรียกว่า Hustle Culture หรือวัฒนธรรม ลุยงานตลอดเวลา ถ้าอยากสำเร็จต้องตื่นตี 5ทำงาน 16 ชั่วโมงต่อวันไม่มีวันหยุด แต่ผมอยากบอกว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนักเพียงอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่สมดุล ผมไม่ได้บอกว่าคนหนุ่มสาวไม่ควรทำงานหนักนะครับ จริงๆ แล้วคุณควร เพราะการทำงานหนักสอนวินัย สอนความพยายาม แต่ในขณะเดียวกัน คุณต้องรู้จักพัก รู้จักถอยออกมาเพื่อคิด เพื่อหายใจ เพื่อให้สมองมีพื้นที่สร้างสรรค์ สังเกตไหมครับว่าความคิดที่ดีที่สุด มักเกิดขึ้นตอนเราช้าลง บางครั้งตอนอาบน้ำ ตอนเดินเล่น หรือตอนนั่งเงียบๆ เรากลับได้ไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย ผมชอบแบ่งคนออกเป็น2แบบเล่นๆ แบบที่ 1 คนที่ทำงานหนักเกินไป เครียด วิตกกังวล แบบที่ 2 คนที่ขี้เกียจเกินไป ขาดวินัย ถ้าคุณเป็นคนแบบที่ 1 สิ่งที่คุณต้องฝึกคือการปล่อยวางและผ่อนคลาย ถ้าคุณเป็นคนแบบที่ 2 สิ่งที่คุณต้องสร้างคือวินัยและความรับผิดชอบ โจทย์ของเราต่างกันครับ แต่ความยากไม่ต่างกันเลย 4. กรณีศึกษาเมื่อสมดุลเปลี่ยนชีวิต มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามชีวิตคนกว่า 70 ปี ผลสรุปชัดเจนมากว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสุขและยั่งยืน ไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือความสัมพันธ์ที่ดีและสมดุลชีวิต อีกกรณีที่น่าสนใจ นักธุรกิจระดับโลกหลายคน ยอมรับว่าช่วงที่เขาทำงานหนักเกินไป เขามีเงิน แต่ไม่มีสุขภาพ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว จนวันหนึ่งเขาต้องหยุดแล้วถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วฉันทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร คำถามนี้แหละครับที่ผมอยากฝากคุณ สิ่งที่คุณกำลังไล่ตามอยู่ตอนนี้ คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณอาจกำลังเสียไปหรือเปล่า 5. วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง ผมอยากทิ้งแนวทางง่ายๆไว้ 3 ข้อ ให้คุณลองทำในชีวิตประจำวัน 1. เริ่มต้นวันด้วยการทบทวนตัวเอง ถามว่าวันนี้ฉันอยากเป็นเพื่อนที่ดีต่อตัวเองยังไง 2. ฝึกฟังคนอื่นจริงๆ เวลาคุยกับใคร ลองฟังโดยไม่คิดหาคำตอบทันที 3. จัดเวลาพักอย่างตั้งใจ ไม่ใช่พักแล้วรู้สึกผิด แต่พักเพราะรู้ว่ามันจำเป็น สุดท้ายนี้ผมอยากสรุปว่า การยอมรับตัวเองคือรากฐานของความสุข การสื่อสารด้วยความเข้าใจ คือสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ การหาสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อน คือกุญแจของชีวิตที่ยั่งยืน ชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่การไปให้ถึงเป้าหมายเท่านั้น แต่คือการเดินทางไปพร้อมกับการยังชอบตัวเอง เคารพในตัวเอง และรักคนรอบข้าง ขอบคุณที่ใช้เวลามานั่งฟังกันจนจบ หวังว่าคำพูดเล็กๆ เหล่านี้ จะเป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายความคิดในใจคุณได้ครับ ทุกลมหายใจมีค่า และทุกกำลังใจที่คุณส่งกลับมาก็เช่นกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วเราไปก้าวต่อด้วยกันครับ สวัสดีครับ